แล้วที่เขาบอกว่าเขาไหว้พี่ทุกครั้งเขาไม่ได้ไหว้พี่ค่ะเขาไม่เคยไหว้พี่ค่ะเขาบอกว่าเขาเจอพี่เขาไหว้พี่ทุกครั้งพี่ก็แค่พูดตอบกับตามความจริงว่าเขาไม่เคยไหว้พี่แต่เขาจะเพิ่งมาบอกประชาชนว่าหนูเจอพี่ต่อไปหนูไม่ไหว้ค่ะ คุณไม่ได้ไหว้เรามาตั้งนานแล้วซึ่งเราไม่ได้อินว่าคุณจะต้องไหว้หรือไม่ไหว้เพราะเราไม่ใช่
ไม่จบ ตั๊กแตนโต้กลับจ๊ะและเอม ฟาด ถ้าน้องไม่เริ่ม พี่ไม่ทำ และล่าสุดค่ะ นักร้องลูกทุ่งสาวสุดแซ่บ ตั๊กแตนชลดาก็ได้ไลฟ์สดโต้กับจ๊ะ นงผณีกับเอมตามใจตุ๊ด เป็นครั้งที่สอง ฟาดหนักแบบหนังคนละม้วน
ต้องถือกล้อง ใกล้ตัวเองนิดนึงนะคะเพราะว่า จะได้อ่านเม้นต์ นะคะ จะได้อ่านเม้นต์เพราะว่าถ้าไกลๆแล้วมองคอมเมนต์ไม่เห็น ขออ่านเม้นต์ไปเม้นต์มาแล้วก็ ถามอะไรมาเดี๋ยวแตนจะตอบนะคะ ถามมาได้เลยเพราะว่า เมื่อกี้เนี่ย พูดสองคนเผื่อว่าตกหล่นตรงไหน หรือว่ายังไม่ได้พูดตรงไหน คอมเมนต์แรกนะคะถามว่าทำไมไม่โทรไปเคลียร์กับน้องเขา จริงๆคนที่อยากเคลียร์กับเราก่อนคือเขานะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องโทรก่อนสิคะเพราะคนที่อยากเคลียร์ก่อนคือเขาไม่ใช่เรา คำถามนี้ต้องกลับไปถามน้องจ๊ะ ถามมาเลยค่ะ มีหลักฐานไหมคะเรื่องไหนคะ ถามมาเป็นเรื่องๆเลยค่ะ ถามพิมพ์ใช้เวลาพิมพ์คำถามยาวๆนิดนึงก็ได้นะคะเพราะว่าบางทีอ่ะพอถามสั้นๆมากๆคือมันเดาไม่ออก นะคะ เอาหลักฐานมาโชว์เลยค่ะทางนั้นเขามีหลักฐานค่ะหลักฐานของแตนก็จะเป็นหลักฐานทางโพสต์ที่เขาโพสต์ว่านะคะ ว่าที่เขาตอนแรกเขาบอกว่านักร้องคนหนึ่ง นะคะตอนแรกเหมือนมีข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งอะสำนักข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วบอกว่าไปสืบมาแล้วสรุปเขาด่านักร้อง ชื่อย่อตัวบอใบไม้ นี่ไงมีเพจเจ๊มอย108บอกว่าสรุปเขาด่านักร้องหมอลำชื่อบอใบไม้กูสืบมาแล้วจบอ่ะอันนี้เราต้องกลับกล้องเพื่อให้คนเห็นด้วยปะกลับ ตรงนี้หน่อย กินน้ำเยอะเลยขอโทษทีนะคะ นี่ สรุปแล้วเนี่ย เขาด่านักร้องหมอลำหรือว่าเป็นเรื่องการเมืองกันแน่คะ เพราะว่าอันหลังมาที่เขาเข้ามาในไลฟ์ก็คือเขาบอกว่าเขาพูดเรื่องการเมืองใช่ไหม ใช่แต่ทำไมในเพจนี้สรุปเขาด่านักร้องหมอลำชื่อบอ อันไหนที่เป็นความจริงคะ เลยไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ แล้วก็แชท ที่เอมโพสอะ ที่เอมโพสอะ แชทที่เอมโพสอะ เอามาหน่อย จะเป็นให้ได้เลยมั้งอันดับหนึ่ง อ่ะหมดยุคละค่ะนอน อันนี้คือโพสต์หลังจากที่ มันเกิดปัญหานะเรื่องของงานวันนั้น1-2 วัน 1-2 วัน ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วจะให้เข้าใจว่ายังไงคะ โยงเรื่องการเมืองเดี๋ยวนี้ใครๆก็โยงเข้าเรื่องการเมืองหมดเลย แตนแค่มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ถ้าถามแตนกลับแตนจะเอามุกนี้มาเล่นก็ได้นะคะว่า โพสต์ที่แตนโพสต์พูดลอยๆไปกี่โพสต์กี่โพสต์ก็ช่างแตนก็อาจจะโยงเข้าเรื่องการเมืองเหมือนกันค่ะ ขอถามค่ะกระเทยเพื่อนรักนักร้องคือใครแล้วที่ว่ารากเพื่อนไปติดคุกคืออะไรนี่ไงคะเมื่อกี้ตอบแล้ว เพราะถ้าเขาใช้คำพูดว่า อันที่เขาโพสต์เมื่อกี้ถ้าใช้คำพูดว่ามันคือเรื่องการเมืองจะเป็นให้ได้เลยมั้งอันดับหนึ่งอะหมดยุคละค่ะนอนอันนี้ถ้าเขาโยงไปเรื่องการเมืองได้แตนก็โยงเรื่องการเมืองได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไอ้ที่แตนพูดลอยๆไปอ่ะ ก็เรื่องการเมืองเหมือนกันค่ะ ต้องขอบคุณที่น้องสอน นะคะ ไหนนะคะ ตอนนี้พยายามอ่านคอมเมนต์อยู่นะคะ พี่เป็นคนเปิดประเด็นหรือเปล่าคะ ก็น่าจะใช่นะคะ พี่เปิดประเด็นตั้งแต่ตอนนู้นตั้งแต่8 เมษานู่น วันงาน ตั้งแต่วันงานแต่วันโพสต์อะคือวันที่12พี่เป็นคนเปิดประเด็นตั้งแต่วันที่8แล้วก็วันที่12ใช่พี่เปิดประเด็นค่ะแล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะคะเขารู้ตัวตลอดเห็นไหมว่าเขาก็พูดเอง เขาก็ บอกว่าเขาแคปไว้หมดแต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง สรุปแคปไว้หมดเท่ากับไม่รู้เรื่องเหรอคะดูตั้งแต่แรกรู้ตั้งแต่แรก ไหนนะคะ เมื่อกี้ดูไม่มีวุฒิภาวะเลยค่ะและการโพสต์แซะโพสต์แขวะแต่ไม่มีหลักฐานมากลางมันอ่านได้แค่นี้อ๋อเมื่อกี้ดูไม่มีวุฒิภาวะเลยค่ะและการโพสต์แซะโพสต์แขวะแต่ไม่มีหลักฐานมากลางขำ แตนอาจจะดูไม่มีวุฒิภาวะในเวลาที่แตนมีอารมณ์โมโหและแตนเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเป็นเหมือนแตนเวลาที่ เจอใครตอแหลมานะคะ ก็แค่รู้สึกว่า อุ้ย เขาตอแหลได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ มันก็เดือดนึกออกปะโอเคอาจจะดูเป็นคนที่วุฒิภาวะต่ำก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แตนว่ามันก็ต้องมีบ้างนะคะขนาดคนที่เขาแก่กว่าแตนเขาก็ยังแบบบางทีเขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้เลยถ้าการที่แตนแบบควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ในไลฟ์เมื่อกี้โดยที่แบบมีแขวะบ้างอะไรบ้าง ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะก็ยอมรับค่ะว่ามีอารมณ์แล้วก็แขวะใช่ แต่ตรงประเด็นนะคะ ตอนนี้คอมเมนต์มันไวนะคะอ้าวไลฟ์เมื่อกี้ไม่เกี่ยวกับเอมทำไมตอนนี้มาเกี่ยวแล้วอ่ะเริ่มงง ตั้งสติฟังดีๆนะคะอย่าเหมือนแตนเหมือนเมื่อกี้ ที่ยังไม่ได้ตั้งสติ นะคะ คือเมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งตอนที่ว่าเขาใช้คำพูดว่าตอนที่ครูชาติโพสต์แล้วเขาไปพูดถึงเอม อันนั้นเนี่ยที่ครูชาติโพสต์ที่เกี่ยวกับแดนเซอร์ทั้งหลายแล้วก็วันงานวันที่8มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเอมนะคะตั้งสตินะคะ ตั้งสตินะคะ เรื่องนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเอมค่ะเรื่องงานวันที่8เพราะเอมไม่ได้ไป แต่เรื่องที่แตนโพสต์เมื่อวานเนี่ยเกี่ยวกับ ใช่ค่ะถูกต้องใช่ค่ะเขาโพสต์การเมืองตลอดนี่ติดตามเขามาตลอดแตนก็ติดตามการเมืองตลอดเหมือนกันค่ะแตนก็คิดว่าแตนโพสต์ถึงการเมืองได้แตนอ้างถึงการเมืองได้เหมือนกันค่ะ เหมือนจะนามสกุลลังพึ่งบวกหนึ่งคืออะไรคะถามมาเลยค่ะตอนนี้บางอันเนี่ยที่ไม่ได้อ่านเพราะว่ามันลันไปนะคะ คัดลอกแล้วก็ถาม มาใหม่ได้นะคะ แตนโพสต์ตั้งนานแล้วนะคะแตนไม่ได้ร้อนตัวนะคะ คนที่ร้อนตัวคือคนที่แตนไม่ได้พูดชื่อลอยๆนะคะ แตนไม่ได้พูดชื่อแตนแค่พูดลอยๆ แล้วมาร้อนตัวนุ่ยนั่นเองนะคะอันนี้แตนบอกเลยว่า แตนอาจจะโพสต์เรื่องการเมืองเหมือนที่เขาพูดก็ได้นะคะพี่ว่าแต่คนอื่นตอแหลพี่ก็ตอแหลกลับเป็นค่ะตอแหลมาพี่ก็ตอแหลกลับค่ะเนี่ยคนที่โพสต์อยู่คนที่พิมพ์อยู่เนี่ยก็อาจจะตอแหลเหมือนพี่ก็ได้นะหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้ มาเพื่อตอบคำถามนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อกี้คุณด่าว่าแตนแขวะเขาก็อย่ามาแขวะแตน นะคะ ถ้าเมื่อกี้คุณด่าแตนว่าแตนแขวะเขาอย่าแขวะแตนค่ะใช้เหตุผลถามมาเพราะแตนเปิดช่องทางให้คุณถามมานะคะ อย่าทำมารยาทที่ไม่ดีเหมือนที่คุณด่าแตนถามมาค่ะเวลาเปิดให้ถามถามเลย แล้วจะแรงเพื่อคุณนิวคุณชื่อนิวแล้วจะแรงเพื่อ ถ้าเป็นคุณมีคนมาทำกับคุณแบบนี้ คุณจะไม่แรงกลับเลยเหรอคะ แตนไม่เชื่อค่ะ แตนไม่เชื่อคุณค่ะ แตนไม่เชื่อคุณค่ะว่าคุณจะไม่แรงกลับถามมาเลยค่ะคนมาใหม่นะคะพิมพ์คำถามเข้ามาได้เลยค่ะทำไมไปดอทดอทดอทจุดจุดเฉพาะไอ้ตัวที่ตอบแล้วเนาะจริงๆเรื่องมันก็มีแค่ว่างานวันที่8ที่เราไปงานร่วมกัน ความจริงจ๊ะเขาไม่น่าพูดเลยอะค่ะว่า พูดบนเวทีอะค่ะพูดใส่ไมค์เพื่อให้คนอื่นมองแตนยังไงก็ไม่รู้มองคนที่เป็นศิลปินขึ้นก่อนว่า โบรกเกอร์ดูแลคิวงานยังไงทำไมถึงให้คนอื่นมาแซงคิวหนูเมื่อกี้เนี่ยเราก็เลยไลฟ์พูดไปว่าเราให้ทุกคนดูคิวดูที่เราคุยกับเจ้าภาพเจ้าภาพ1 2 3เป็นใครของเราอยู่ลำดับที่2ของจ๊ะลำดับที่3แล้วก็แค่ให้ดูตรงนั้น อาจจะมี moment ที่แรงใช่ค่ะ แต่แรงมาก็แรงกลับ เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ปุถุชนธรรมดาค่ะวันพี่แตนมีคลิปหรือไลฟ์สดวันที่จ๊ะว่าพี่บนเวทีไหมคะที่บอกว่าแซงคิวพี่แตนไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าพี่แตนอะกลับมาแล้ววันนั้นพี่แตนร้องเสร็จแล้วพี่แตนก็กลับแล้วคนที่อยู่ก็คือแดนเซอร์นักดนตรีแล้วก็แขกในที่อยู่ในงาน แล้วก็วงของจ๊ะนะคะซึ่งทุกคนก็แชทมาบอกแบบทุกคนที่เป็นทีมงานเราที่อยู่ที่นั่นก็แชทมาบอกว่าเนี่ยเขาพูดอย่างนี้นะ หนึ่งในนั้นก็มีเพื่อนจ๊ะอยู่ในนั้นด้วยนะคะ แล้วก็ รู้สึกแบบที่ว่าน้องจ๊ะบอกว่า เหมือนเราแบบว่าสร้างอะไรวะ เหมือนเราโพสต์ออกมาแล้วก็ขายของอะไรแบบเนี้ย พี่ว่าน้องจ๊ะก็ไม่เบานะคะเพราะว่าน้องจ๊ะเนี่ยเอาเพจแบรนด์จ๊ะ ไลฟ์นะคะ ทำไมไม่เอา อะไรที่ปกติที่ไม่เกี่ยวกับขายของไปไลฟ์ล่ะคะพี่ว่าทุกคนก็อยากขายของทำมาหากินหมดแหละปกติพี่ก็ใช้เวลาทำมาหากินอยู่ตลอดแหละก็ไม่ค่อยได้สนใจใครหรอกถ้าเกิดอะไรที่มันไม่เกินไปจริงๆพี่ก็ไม่ค่อยที่จะโพสต์ด่าใครหรอกนะแทนที่จะไปเคลียร์กับเอม แต่มานั่งไลฟ์แตนว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเคลียร์ยังไงก็ได้นะคะ แตนเนี่ย เขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะนั่งไลฟ์ของเขาเลยแตนก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะไลฟ์ของแตนเหมือนกันในเมื่อ เขาเป็นคนที่ป่าวประกาศบอกว่าอยากเคลียร์ใจทำไมไม่โทรมาล่ะคะ ทำไมไม่โทรมาหาตั๊กแตนที่เบอร์ผู้จัดการล่ะคะทำไมต้องอ้างว่า เนี่ยพี่ท็อปบอกว่าถ้าโทรหาเบอร์ผู้จัดการน่ะก็ได้คุยกับผู้จัดการแหละไม่ได้คุยกับตั๊กแตนหรอกคุณยังไม่โทรเลยคุณพูดได้ไง ยังไม่ได้โทรเลยยังไม่ได้มีความคิดแม้แต่จะโทรแต่โทรหาคนอื่นนั่นคือคนที่อยากเคลียร์เหรอคะให้เจ้าภาพออกมาพูดเองก็ได้ค่ะเพราะว่าเจ้าภาพเนี่ยมันมีสองคนเจ้าภาพสำหรับจ๊ะก็คือเจ้าภาพของจ๊ะนะคะเพราะว่าเจ้าภาพติดต่อจ๊ะโดยตรงเจ้าภาพของแตนก็คือโบรกเกอร์ที่ติดต่อแตนไปนะคะแล้วทางจ๊ะเนี่ยเขาสนิทกับเจ้าภาพถึงขั้นนอนบ้านกันนะคะเท่าที่ทราบมานะคะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะก็ไม่แปลกหรอกค่ะถ้าเกิดว่าเจ้าภาพจะออกมาพูดเองพร้อมจ๊ะไม่แปลกเลยค่ะแต่แตนก็มีหลักฐานให้ดูนะคะตามที่ให้ผู้จัดการโชว์ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ นะคะแตนก็มีหลักฐานให้ดูไปแล้วว่าคิว1เป็นลำไย2จะเป็นตั๊กแตนคิว3ถึงจะเป็นจ๊ะ ตามนั้นเลยใช่ค่ะที่จริงเรื่องมันนานมากแล้วนะคะ เรื่องคิวงาน เรื่องมันนานมากแล้วแล้วจ๊ะก็รู้ก็เห็นมาตลอดแล้วก็รู้สึกว่าเป็นตัวเองตลอด แล้วทำไมถึง เพิ่งมาแบบ เพิ่งมาเขาเรียกว่าอะไรเพิ่งมาเปิดตัวว่าเนี่ยมันใช่จ๊ะเอมอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เขาก็เป็นคนแบบบอกว่าเนี่ยจ๊ะก็รู้สึกว่าเป็นจ๊ะทำไมถึงไม่เคลียร์ตั้งแต่นู้นนะคะ ยอมรับเมื่อสักครู่นี้ว่าแขวะนะคะแต่ตอนนี้คือเราตั้งสติแล้วเมื่อสักครู่นี้โมโหเป็นเรื่องปกติค่ะเพราะแตนก็คือมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งพี่ติดใจทำไมพี่ไม่เคลียร์ก่อนล่ะคะพี่มาโพสต์ทำไม พี่ไม่เคลียร์ค่ะ พี่ไม่เคลียร์เพราะการที่พี่โพสต์เตือนหรือโพสต์สั่งสอนอะไรแบบนั้นนั่นก็หมายความว่าถ้าเขารู้ตัวเขาก็ต้องหยุดแล้ว แล้วที่เขาบอกว่าเขาไหว้พี่ทุกครั้งเขาไม่ได้ไหว้พี่ค่ะเขาไม่เคยไหว้พี่ค่ะเขาบอกว่าเขาเจอพี่เขาไหว้พี่ทุกครั้งพี่ก็แค่พูดตอบกับตามความจริงว่าเขาไม่เคยไหว้พี่แต่เขาจะเพิ่งมาบอกประชาชนว่าหนูเจอพี่ต่อไปหนูไม่ไหว้ค่ะ คุณไม่ได้ไหว้เรามาตั้งนานแล้วซึ่งเราไม่ได้อินว่าคุณจะต้องไหว้หรือไม่ไหว้เพราะเราไม่ใช่พระพุทธเจ้าเราไม่ใช่พระสงฆ์หรือไม่ใช่ คนที่คุณเคารพนับถือไม่ไหว้ก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้ถือสาตรงนั้นแต่ทำไมต้องเปิดประเด็นนี้ล่ะในเมื่อปกติชีวิตจริงคุณก็ไม่เคยไหว้อยู่แล้วจริงๆแตนก็ชื่นชอบเขานะจ๊ะน่ะแตนก็มองว่าเขาก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเขาร้องเพลงในเพลงที่แบบสองแง่สองง่ามได้แบบน่าฟังดีอะไรแบบเนี้ยแตนยังเคยร้องเพลงของเขาเลย จริงๆ แต่ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งมาแล้วจะมาเจอแบบนี้จะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ จะมาเจออะไรแบบนี้แล้วรู้สึกแบบนี้แค่นั้นเอง ที่แตนมาไลฟ์ใหม่เพราะว่า มีหลายๆคนแบบว่า ไม่บอกว่าแตนตอบไม่ตรงคำถามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแตนก็เลยคิดว่าบางสิ่งบางอย่างแตนอาจจะลืมพูดอาจจะด้วยความแบบว่ากำลังโมโหอยู่หรืออะไรสักอย่างนึงก็เลยคิดว่าตอนนี้เปิดเลยจ่อไมค์มาเลยจ่อมาเลยค่ะของจ๊ะเขามีการ confirm แบบมีเวลาวันที่ชัดเจนของเราก็มีวันเวลาวันที่ชัดเจนค่ะ เวลาชัดเจนเหมือนกันค่ะแล้วก็วงขึ้นวง1วง2วง3ชัดเจนเหมือนกันค่ะเมื่อกี้เปิดให้ดูแล้วเห็นไหมคะเราว่าเรื่องต้นเหตุเล็กน้อยมากค่ะแต่ว่ามันดูใหญ่และแรงหลังจากพี่แตนโพสต์ค่ะก็อาจจะใช่นะคะมันอาจจะเล็กน้อยสำหรับคนอื่นแต่ว่าถ้าแตนไปงานไม่ทันเหมือนกันลำไยไปงานไม่ทันเหมือนกันมันก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับแตนและเรื่องของลำไยเหมือนกันนะคะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนที่ไปงานไม่ทันเหมือนกันเพราะว่าคนที่ มีงานนะคะก็ไม่ได้แบบคือทุกคนมีงานหมด นึกออกไหมไม่ได้มีเขาคนเดียวอะไรแบบเนี้ยอยากจะให้มองหลายๆมุมว่า ทำไมเขาต้องแบบไปพูดแบบนั้นบนเวทีใส่ไมค์หลังจากที่เรากลับ เพื่อให้คนเข้าใจเราผิดๆว่าเราแซงคิวเขาอันเนี้ยไม่ควรพูดให้พี่แบบนั้นเลยจริงถ้าเขาผิดจริงแล้วคุณไปคุยกับเขาแล้วเขายังทำแย่กับคุณคุณค่อยโพสต์ด่าค่ะแต่นี่คุณไม่ได้ เคลียร์อะไรกับเขาคุณโพสต์ด่าเขาเอง ไม่ได้ด่าเขาเองนะคะ การที่เขาพูดใส่ไมค์บนเวทีของพูดใส่ไมค์บนเวทีวันนั้นวันที่8แล้วพูดต่อหน้าประชาชนมันก็ไม่ต่างอะไรกับการด่าแตนนะคะว่าแตนแซงคิวเขาว่าแตนไม่มีมารยาทนู่นนี่นั่นทั้งที่แตนไม่ได้ไปแซงคิวอะไรเขาเลย ไม่เคยแซงคิวใครด้วย เขาเงียบมาตลอดแต่คุณโพสต์ไม่เลิกไง คุณไม่ใช่คู่กรณีเขาคุณจะรู้ได้ไงคะว่าเขาเงียบมาตลอด ลับหลังเป็นยังไงบ้าง แล้วคุณเคยหาคนที่นินทาคุณได้บ้างไหมคะ คุณจับได้บ้างไหมคะ มันเป็นเรื่องของที่ทุกคนต้องเจอค่ะเรื่องการนินทากาเลนะคะแต่ว่ามันเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาคนหนึ่งมันเหมือนกันละค่ะดารานักร้องก็เหมือนกันค่ะถ้าไม่รู้จริงอย่าพูดเลยค่ะว่าเงียบมาตลอด นะคะถ้าเงียบมาตลอดแตนโพสต์แบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะแตนโพสต์แบบนั้นไม่ได้หรอกถ้ามันไม่มีเหตุการณ์วันนู้นวันนี้ให้เห็นว่า แอบไปแขวะอะไรยังไงนู่นนี่นั่นบางทีเราก็แบบว่าไม่ได้ ไม่ได้แคปแชทนั้นไว้หรอกค่ะเห็นผ่านๆแล้วก็รู้แหละอ๋อ แต่แชทนั้นฝั่งขวาผู้จัดการพิมพ์เองนะเป็นหลักฐานได้ด้วยเหรอเป็นได้ค่ะเพราะนั่นคือการพิมพ์ confirm แล้วเขาตอบกลับมาว่าใช่ค่ะอ่านด้วยนะคะ ถ้าไม่มีการ confirm คือเป็นหลักฐานไม่ได้ค่ะแต่ถ้าเขา confirm ว่าใช่ค่ะนั่นคือใช้เป็นหลักฐานได้ค่ะ ขอลากประเด็นไปติดคุกค่ะได้ค่ะเดี๋ยวตอบให้ว่าทำไมถึงพูดประเด็นลากไปติดคุกเนี่ย บางครั้งแตนอาจจะพูดลอยๆก็เป็นไปได้นะคะหรือว่าบางที อาจจะต้องเจอกันที่ชั้นศาลตามที่น้องเรียกร้องก็ได้ค่ะ ทุกอย่างมันมีเหตุผลค่ะว่าทำไมการที่คนคนหนึ่งทำให้คนคนหนึ่งเสื่อมเสียชื่อเสียงโดยใช่เหตุ มันก็มีเหตุแล้วป่ะคะ ทำให้ติดคุกได้เช่นเดียวกันค่ะ ชัดนะคะพูดถึงพ่อแม่เขาทำไมแซะว่าเมาอีกก็เมื่อกี้ก็ยอมรับแล้วไงคะว่าแซะแล้วก็แขวะเพราะด้วยอารมณ์ ใช่ค่ะตั้งใจแซะตั้งใจแขวะค่ะเพราะว่าถ้าเป็นคุณแตนก็เชื่อว่าคุณก็คงโมโหเช่นเดียวกันนะคะ คงไม่มีใครทนเป็นแม่พระได้ขนาดนี้แตนไม่ใช่แม่พระนะคะสรุปแล้วพี่แตนได้เอาแชทลับที่ว่าพี่เอ็มด่าออกมาอย่างคะ อยู่ในโพสต์นี้ค่ะเดี๋ยวเอาให้ดูโพสต์นี้แหละค่ะที่เมื่อกี้ที่เขา แก้ต่างไปว่าเขาพูดเรื่องการเมืองเขาด่าเรื่องการเมือง นี่ค่ะ อันนี้คือหลังจากที่เรามีเรื่องกันวันสองวัน ก็ถูกอันนี้โพสต์มาแล้วจะให้คิดว่าเป็นใครได้เหรอคะ เป็นธรรมดาค่ะที่แบบว่า มันเหมือนเราเมาส์กับเพื่อนอะ มันเหมือนเราเมาส์กับเพื่อนแล้วแบบว่า มันก็แบบช่วยกันแขวะอะไรอย่างเงี้ยแตนก็มีสิทธิ์คิดได้ปะคะ แตนว่าทุกคนก็มีสิทธิ์คิดนะคะ แต่ในเมื่อถ้าเขาบอกว่าโยงเรื่องการเมืองก็การเมืองค่ะถ้างั้นแตนก็จะตอบเหมือนกันว่าไอ้เรื่องที่แตนโพสต์ไปแตนก็โพสต์เรื่องการเมืองเหมือนกันค่ะแตนก็ตอบได้เหมือนที่เขาตอบเลย ขอหลักฐานที่บอกว่าพูดใส่ไมค์ขอแชทคน10 คนที่บอก ไม่ยากค่ะเพราะว่าน้องเขาบอกว่านัดแล้วเนาะ เจอกันที่ศาลแล้วอะ มีคำถามอื่นอีกไหมคะ เพราะว่าคำถามเดิมๆก็ตอบไปแล้วนะคะ จริงๆก็ไม่มีสิทธิ์ไปเตือนไปสั่งสอนอะไรเขานะคะเพราะเขาก็ไม่ได้ผิดอะไร เป็นพี่ที่เข้าใจ ใช่ค่ะ พี่อาจไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเตือนไปสั่งสอนอะไรเขาเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะด่าพี่บนเวทีแบบนั้นเช่นเดียวกันไม่ได้ด่าก็เหมือนด่าค่ะ เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดให้พี่เสียหายแบบนั้นเหมือนกันเขาใช้คำพูดว่า โบรกเกอร์ ติดต่องานยังไงจัดคิวยังไงให้ศิลปิน คนอื่นมาแซงคิวแล้วคนอื่นที่ว่าเนี่ยที่ขึ้นไปก่อนนั้นก็คือพี่ค่ะ แล้วพี่ไม่เคยแซงคิวใคร พี่ไม่เคยแซงคิวเขาเขามีสิทธิ์พูดแบบนี้กับพี่เหรอคะ ถ้าไม่ได้ยินเองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่มีหลักฐานเชื่อคนที่เขาเสี่ยมก็ควรที่จะโทษนะคะถ้าคุณอยู่ในเหตุการณ์คุณก็คงเป็นเหมือนแตนค่ะถ้าคุณเห็นกิริยามารยาทแล้ว คุณได้ฟังเขาพูดว่าเขาไหว้คุณทุกครั้งที่เขาเจอคุณ คุณก็คงปี๊ดเหมือนแตนนี่แหละค่ะเพราะเขาไม่เคยไหว้เลย กิริยามารยาทถ้าคุณเห็นก็คงไม่ต่างกับแตนค่ะ มันเป็นเรื่องราวที่บอกไม่ได้เพราะว่าสองตาเราเห็น สองตาคนอื่นๆแดนเซอร์อะไรเขาก็เห็นเขาถึงเด็กๆเขาถึงไปโพสต์กันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจะทำจริงมันก็ต้องมีคนถ่ายไว้ได้บ้างแหละเล่นคอนเสิร์ตคนยกโทรศัพท์ถ่ายกันตลอดจริงๆก็น่าจะมีนะคะทางเจ้าภาพก็น่าจะมีนะคะนอกจากว่าตัดออกหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะสิ่งเดียวที่รู้มาแบบเข้าหูก็คือ เขาสนิทกับเจ้าภาพแค่นั้นไม่ทราบค่ะเพราะว่าตอนนั้นนะแตน move ออกมาจากงานแล้วตามค่ะอ่านเม้นนี้หน่อยบอกว่าขอหลักฐานที่บอกว่าพูดใส่ไมค์ขอแชทคน10 คนที่บอกเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะไปย้อนอ่านดูนะไปย้อนฟังดูนะคะพูดไปแล้วนะคะ พี่แตนคิดไปเองค่ะก็เป็นไปได้นะคะพี่แตนคิดไปเองเป็นไปได้ค่ะทุกอย่างเป็นไปได้หมดเลยนะคะทุกอย่างเป็นไปได้หมดเลยทุกคนมีสิทธิ์คิดค่ะเขาก็มีสิทธิ์คิดค่ะแต่เขาก็ไม่มีสิทธิ์ทำกับพี่แตนแบบนั้นเช่นเดียวกันค่ะเอาจริงๆเขาทำแตนก่อนนะคะเขาพูดใส่ไมโครโฟนก่อนนะคะถ้าไม่งั้นจะไม่มีการโพสต์หรืออะไรแบบนั้นเลยไม่มีทางค่ะ ดูจากที่ไลฟ์มาทั้งหมดไม่ได้รู้สึกผิดเลยที่ทำให้คนอื่นเขาโดนด่าไม่ได้รู้สึกผิดค่ะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกผิดกับแตนเหมือนกันที่เขาพูดใส่ไมค์ที่แบบว่าทำแบบนั้นกับแตนบนเวทีไม่ได้รู้สึกผิดค่ะเพราะเขาไม่ได้รู้สึกผิดกับแตนเลยเหมือนกันส่วนเอมถ้าแตนจะรู้สึก ถ้าจะให้แตนพูดความรู้สึกกับเอม แตนไม่ได้รู้สึกผิดเหมือนกันค่ะเพราะว่าแตนก็มีสิทธิ์คิดแล้วแตนก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเขาด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะร้อนตัวทำไมคะ ไม่ได้รู้สึกผิดค่ะ แต่ถ้าแตนผิดพลาดหรือแตนพูด เวลาแตนตอบแตนพูดไม่ถูกใจชาวโซเชียลหรืออะไรแตนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าแตนอาจจะพูดถูกใจไม่ถูกใจทุกคนถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างหรือส่วนใหญ่จะถูกใจบ้างหรือไม่ถูกใจบ้างก็แล้วแต่ได้หมดเมื่อมีอารมณ์แล้วเวลาเจอคนที่เราไม่ชอบเขาโพสอะไรเราก็จะคิดไปหมดหนูเคยเป็นแล้วอารมณ์เสียค่ะจากนั้นไม่สนอีกเป็นไปได้ค่ะ แตนว่าทุกคนเป็นค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ควรทำก่อนคือ เขาไม่ควรพูดให้คนอื่นเข้าใจใส่ไมโครโฟนแขกเหรื่อที่เต็มในงานพูดให้กับแตนว่าเหมือนแตนไปแซงคิวเขาแบบนั้นนะ นั่นคือสิ่งที่เขาไม่ควรทำอย่างยิ่งและนั่นคือจุดประกายอันนั้นคือเหตุผลทั้งหมด อันนี้ค่ะต้องพูด ความจริงคือมันมีแค่นี้ทุกคนมีสิทธิ์มีศักดิ์ศรีโพสต์ จะโพสต์จะพูดอะไรก็ได้เป็นสิทธิของตัวเองนะคะ คือตอนนี้ นะคะแตนพยายาม ที่จะออกมาพูดในสิ่งที่ บางทีชาวเน็ตถามมาแล้วแตนอาจจะตอบไม่ตรงในไลฟ์ที่แล้วเพราะว่าด้วยความอารมณ์โมโห นะคะที่เป็นเรื่องปกติของทุกคนที่เป็นนะแต่ตอนนี้แตนก็เลยออกมาพูดตามที่แบบว่าทุกคนถามกันมานะคะถ้าข้องใจอะไรใครมาไม่ทันให้ไปย้อน ดูนะคะเพราะว่าบางทีแตนก็คิดว่าบางทีการพูดอะไรเยอะๆมันก็ไม่ได้มีผลดีอะไรมากมายหรอกแต่ความจริงก็คือความจริงค่ะ ใครจะรักจะเกลียดแตนจะยังไงก็ได้หมดแตนก็น้อมรับหมดนะคะแตนก็ขอบคุณทุกคนที่ดีกับแตนที่จะเชื่อ จะเชื่อแตนหรือจะเลือกเชื่อจ๊ะหรือจะเลือกเชื่อใครหรือจะเข้าข้างใครทุกคนมีสิทธิ์แตนไม่ว่าใครนะคะแต่ไม่ตัดสินใครที่แบบว่า โดยที่ไม่รู้ความจริงนะคะเพราะถ้าแตนเป็นชาวเน็ตแตนไม่รู้ความจริงแตนก็ไม่กล้าพูดเช่นเดียวกันถ้าอะไรที่แตนไม่รู้ความจริงแตนก็ไม่กล้าโพสต์เช่นเดียวกันนะคะขอบคุณนะคะทุกคน